เฮ้ยแก
หนุ่มแว่น
นะ
ไอ้หนุ่มแว่น ไอ้ตาแว่น
ขอเบอร์ได้ไหมคะ
ในโลกที่สาวๆกรี๊ดให้แต่หนุ่มแว่นไหนจะเทรน hot nerd ไหนจะเทรนแว่นมานี่มา ได้จะทำให้ดูว่าหนุ่มไทยบ้านแบบเราก็
โอ้ย
นิสัยไม่ดี คนไม่น่ารัก คนใจร้าย อย่ามาทำร้ายหนุ่มแว่นของพวกเรานะ
ไม่จริง น้องอันอันก็ชอบหนุ่มแว่นเหรอ ไม่ได้การแล้ว
ต้องการแว่น ราคากันเอง ผมจัดให้
เฮ้ย ไหนบอกราคากันเอง นี่มันแพงไปไหมเนี่ย
พวกงบน้อยเหรอ อ่ะงั้นเอานี่ไป
ทำไมมันเบลอ นี่คือโลกของหนุ่มแว่นเหรอ น้องแมวเดิน เฮ้ย น้องแมวมอง
ที่มันเบลอเพราะนายใส่แว่นที่ค่าสายตาไม่ตรงไงล่ะ
เฮ้ยมาหลอกขายแว่นอีกแล้วล่ะสิ แพงแน่ๆเลยแบบเนี้ย
ไม่หรอกฮะโปร่งใสเข้าใจง่ายกรอบพร้อมเล่นเริ่มที่ 990 บาท
โอ้โห งั้นรีบตัดแว่นให้ผมด่วนๆเลยครับ
ไม่ได้ เพราะเช็คแล้วนายไม่ได้สายตาสั้น แต่ถ้าอยากใส่แว่นเป็นแว่นกรองแสงได้นะ เชิญที่มองได้เลยข้างๆนี่เอง
นี่ก็ไกลเกิน
จริงใจเข้าไว้เชื่อน้องแมวมองนะ
โอ๊ย
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ พยายามเข้านะคะ
พอเป็นตัวของตัวเองแล้ว สาวๆก็กรี๊ดให้เพียบ
ว้ายคนโป๊คนผีทะเลปรับแพ้เลยค่ะกรรมการ